ยักษ์ใหญ่เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนแรกอะตามเจ้ายักษ์ไปแล้วตรงนู้น แต่ว่าสงสัยมีความสงสัยเห็นไอ้เหลืองๆเนี่ย มันไม่ใช่อีนะ มันคือหัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ ตากล้องสงสัยเดี๋ยวดมดูนิดนึง กลิ่นมันฉุนๆน่ะ มันกลิ่นเหมือนสมุนไพรมันฉุนๆ ไม่รู้หัวอะไร เอ้ย เนี่ย หัวอะไรอ่ะ ขมิ้นมันใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าใช่ นี่ใบมัน นี่ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นกอๆเนี่ยใบมันค่ะ น้าแกฟันมาแล้วเราก็เลยสงสัย เดี๋ยวค่อย ไงอะ ค่อยถาม Google เดี๋ยวถามน้าคนขับก็ได้เผื่อน้าจะรู้ คือ ตอนแรกจะเดินไปถึงนู้นแล้ว แต่เห็นมันคืออะไรหัวอะไร ดมมาแล้วกลิ่นมันแบบ ฉุนๆนะคะกลิ่นออกสมุนไพรฉุนๆน่ะ บอกไม่ถูกกลิ่นมันคล้ายๆเลย จะฉุน สมุนไพร กลิ่นมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะ เหมือนอะไรสักอย่าง ติดมืออยู่ดีนี่ ไม่รู้สิ ไม่หอมอ่ะ แต่ไม่เหม็นน่ะ แต่มันฉุนๆบอกมัน ฉุนๆซ่าๆ เฝื่อนๆบอกไม่ถูกกับกลิ่นมัน นี่นะคะ จากการตัด แปลงนี้ เพราะว่า เขาต้นไม้เยอะ ต้นเนียง เยอะซะเหลือเกิน เมื่อยแข้งเมื่อยขากันไปเลยทีเดียว มันตัดแล้วนะคะ ฝั่งนู้นข้างล่าง ถือว่าดีค่ะ ไล่มาจากข้างล่างลงข้างบนขึ้นข้างบน มีความรู้สึกว่า มันจะ ใกล้แล้วนะใกล้เสร็จแล้วนะ อะไรประมาณนั้น งานเราช่วงนี้ก็คิว ยาวๆ โทรหาพี่ขาวเมื่อเช้าพี่ขาวไม่รับแล้วสักครู่พี่ขาวโทรมาก็คุยเรียบร้อยแล้วว่าของแกก็ คิวไม่ว่างงานแกยาวไปเลยรันแกยาวไปเลย ตัดหญ้ายาวๆไปเหมือนกันเลยสรุปรถไถนั่นเดี๋ยว คงไม่มีใครไป เขาต้องหารถคันใหม่แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวค่อยโทรบอกตอนเที่ยงๆค่ะ ต้องโทรปฏิเสธกันนะ ต้องโทรบอก คนที่ติดต่อมา เขาให้เบอร์โทรมาด้วยนะแต่เราไม่โทรไปหา คนจ้างแต่โทรไปหาคนที่ติดต่อมากันเพราะว่า ตอนแรกแบ่งรับแบ่งสู้ไงว่าเดี๋ยวโทรหาพี่ขาวให้พี่ขาวว่างหรือเปล่าเผื่อพี่ขาวไปให้อย่างเงี้ย เผื่อว่างพี่ขาวไม่ว่างคิวแกก็ยาวเหมือนกันฉีกตัวไม่ได้เลยแกบอก ของเราก็ไม่ได้ค่ะ จะไปฉีก ออกสักนิดมันก็ไม่ได้ รับงานนอกแต่ที่โดนบ่น แต่แค่โดนบ่น เพราะตอนนี้นายหัวชายบอกว่าไม่ต้องรับงานนอกก่อนนะ เอาในสัมปทานก่อนโอเคแล้วอย่างหนึ่งถ้าไปตรงนั้นมันก็ เนาะ ถามคนขับแล้วแหละจริงๆถ้าเกิดคนขับรับอ่ะคนขับแบบโอเคอ่ะอาจจะรับก็ได้ เราอยากไปถ่ายคลิปเราอ่ะรับเด้เราไปถ่ายคลิปไอ้หัวชายจะบ่นข้างแกไว้มาหาบ่นกัน จะไปถ่ายคลิปเรื่องของเรื่องอ่ะแต่พอนี้นะคนขับบอกไม่เอาอ่ะ แกบอกแกไม่เอาอยู่ไกล แล้วก็ ไม่รู้งานแบบไหนครึ่งวัน ครึ่งวันก็จริงแต่แกแบบไม่เอางานมันไกลไม่อยากเสี่ยง ครึ่งวันมันก็ไม่คุ้มอะไรเงี้ยแกว่าทำไม ก็เข้าใจแกแหละ เข้าใจนะแกคนขับเราก็ต้องแล้วแต่คนขับ นะคะ เพราะว่าถ้าคนขับบอกว่าไม่ก็ไม่ ลวกอะไรก็ไม่รู้ตัวดำๆ เคยไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ปลวกสีขาวโอ้ละมือหล่นมือ นี่นะคะ เราอะอยากรับงานนอกๆอะนอกจากตัดหญ้ามั่งเขาบอกเขาไปลุยทรายลุยดินอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละพอคนขับบอกผมว่ามัน ถึงครึ่งวันมันไปมันก็ไม่คุ้มราคาแบบราคาเขาให้เราตกลงกันเองตกลงได้อย่างเงี้ยตกลงได้เราจะต่อ จะเอายังไงอะไรเงี้ย จะเหมาไปครึ่งวัน ราคาเท่านี้เท่านี้ก็โอเค แต่นั่นแหละคนขับไม่โอเคซะละ เราก็เลยนั่นแหละอยาก <laughs> เรื่องของเรื่องนะไม่คิดอื่นเลย คิดแค่ อยากไปถ่ายคลิปนี้ แต่นั่นแหละงานนี้ ถ้าคนขับไม่ตกลงมันก็ไม่เลยมันก็พูดได้จริงๆอย่างนั้นแกบอกก็แหละค่ะว่าเพราะว่างานประจำของเรางานคิวของเรามันยังเยอะด้วยแล้วงานไปไม่รู้จะเป็นแบบไหนแล้วอย่างคือมันไกลไม่ขาวด้วย ก็เลย ไอ้นี่นิดนึง แกกลัวในหัวชายละบ่น ตรงค่ะ เขาบอกแล้วว่าอย่ารับงานนอกก่อนนะช่วงนี้บอกคนขับด้วยเพราะบางทีเขา คนติดต่องานเนี่ยเขาจะติดต่อหาคนขับมาอยากเพราะน้าแกไปทำงานนอก เขาจะขอเบอร์อะไรเงี้ย จะสั่งห้ามคนขับไปแล้วว่าอย่ารับงานนอกก่อนนะ น้าคนขับแกก็กลัว เหลือกี่โซนเนี่ย1 2 3 4อันนี้ก็แคบๆสั้นๆต้องเก็บเพราะหนำน้อยเขา พังเลย ข้างหลังนั้นเป็นโพนะคะเป็นสายเป็นร่องน้ำแล้วก็คือ โอ๊ย ยุง ต้นเรียนแกหลายต้นเหมือนกันนะเนี่ย ลุงบอกว่าช่วงเรียนออกก็มาเก็บเป็นหนูเก็บนะลูกมาเก็บได้เลยมาเก็บไปกิน บอกไม่เอาเกรงใจ เหมือนสวนโก้ไปนั้นเรียนบ้านนะ ก็ไปเก็บของแก ขึ้นควนไป ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นควนไปเก็บของแกได้3 ลูกมั้งแต่ว่า เรียนหล่น แกบอกขึ้นไปเก็บเลย ไม่ทันเขาสักที เพราะว่าเขามีคนตัดยางอยู่ที่สวนเขา ไปรอบนั้นฟลุก ได้มา แต่กว่าจะถึงนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขึ้นควนเสร็จจอดไว้แล้วก็เดินขึ้นไปอีก พยายามเหลือเกินความอยากกินของฟรีพูดเล่นพูดเล่นไม่ได้อยากกินของฟรีของแบบ อยากสนุกแค่นั้นนะคะ เพราะว่าถึงไม่ขึ้นไปเขาก็มาฝาก แต่ด้วยความอยากสนุกอยากเห็นเนี่ย ได้กินเรียน ได้กินเรียนแล้วก็เดินตามหาอยู่ตรงไหน หาง่าย ไปเรื่อยนะตากล้องโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ อยากใหญ่เชียร์90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะตากล้องผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะอยากใหญ่790สวัสดีค่ะ ต้นอะไรต่อต้นอะไรเนี่ย ปลูกไว้ แต่ก่อนตรงนี้นะคะร่องกลางหลังเขาเนี่ยของเมียงเนี่ยเลยสูงจากต้น โสดน้าเนี่ยโสดท่อมกระท่อมเนี่ยนะคะถึงนู่นเลย เกือบ อีกร่องนึงไปถึงข้างแดนไปถึงริมแดน จะปลูกเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน อันนี้คือขุดออกหมดละ